แบบฉบับหรือรูปแบบหรือรูปแบบของการบวชนั่น เขาจัดไว้เป็นสองชนิด มาแต่โบราณ โดยเฉพาะก่อนในประเทศอินเดีย วัฒนธรรมนี้หรือแบบฉบับอันนี้มันก็ได้ มีขึ้นมาในอินเดีย เพราะมันเป็นไอ้ไอ้ไอ้แหล่งเกิด ในวิชาความรู้ประเภทนี้ จนเกิดพระพุทธเจ้าเราก็รับวัฒนธรรมอินเดียมาเต็มที่ทุกทุกแขนง ก็เราก็พูดได้ โดยสะดวก แล้วมันก็ไม่มีแบบฉบับที่อื่นจะมาพูดด้วย คือความเป็นนักบวชสองชนิดนั่นคือพวกที่ พวกที่หนึ่งมันไม่เกี่ยวกับบ้านเรือนไม่เกี่ยวกับมนุษย์ ไม่คล้องแวะกับมนุษย์มันไปอยู่ในป่าซะทีเดียว และนักบวชอีกชนิดหนึ่งมันยังคล้องแวะกันอยู่กับมนุษย์ ไอ้พวกไปอยู่ป่าซะทีเดียวนะเขาว่าเรียกว่าวนปรัต วนปรัตปรัตสถาน พวกที่ยังคล้องแวะอยู่กับมนุษย์เรียกว่าสัญญาสี นักบวชประเภทวนปรัตนี่มันชอบอย่างนั้น ก็ไปอยู่ในป่าลึก มีระเบียบการกินอยู่ของตัวเอง มันจะถือเคร่งอย่างภิกษุ ก็ไม่ได้นี่ลำบากมาก มันกินผลหมากรากไม้กินนะ ใบไม้กินฝักบัวกินอะไรไปตามเรื่อง แล้วก็ไม่ ไม่มีการหุงต้ม คือเรียกว่าไม่มีการติดไฟ ก็คือหุงต้ม มันก็เกิดความสะดวกอย่างยิ่ง มันมันตัดภาระไปมากมาย มีเวลาว่างมาก มีร่างกายแข็งแกร่งที่สุดมีจิตใจแข็งแกร่งไปตามร่างกาย ก็ค้นคว้าทางจิตใจได้ดี กินอาหารชนิดที่ อย่างพวกเรานี่ทนไม่ได้นะมันกินรากไม้กินใบไม้กินผลไม้กินทำนองนั้น ถ้าไม่ทำอย่างนั้น มาแต่แรกแล้วมันก็ทำไม่ได้ มันไม่ย่อยบ้างอะไรบ้างก็ต้องปรับตัวเองให้เข้าระบบนั้นลึกเข้าไปลึกเข้าไปจนกระทั่งว่ากินรากไม้ก็อยู่ได้ กินใบไม้ก็อยู่ได้ นั่นมันแข็งแกร่งที่สุด เกิดโรคภัยไข้เจ็บยาก เขามีของเขาแบบต่างหากนะ กระทั่งว่าไม่นุ่งผ้า มันยุ่งยากลำบาก เพราะมันไปต้องหาผ้าเนี่ยมันลำบากมันต้องไปหาผ้า มันก็เลยไม่นุ่งผ้า ใช้ ใช้ดิน หรือขี้เถ้า ไล่ตัวให้เกิดความอบอุ่น ก็อยู่ข้างๆกองไฟ ที่มีไว้สำหรับ อุ่นไม่ใช่มีไว้หุงต้ม มันก็อยู่กันไปได้ หรือว่ามันไปเลือกในที่อากาศเหมาะสมไม่หนาวนักไม่ร้อนนักมันพออยู่ได้ ด้วยการห่ม เครื่องนุ่งห่มตามมีทำได้ เปลือกไม้ใบไม้ หนังสัตว์ ขนนกไปนะ ที่เราภิกษุจะไปอยู่อย่างนั้น ถึงขนาด สูงสุดทำไม่ได้ แต่ก็มีทำได้ตามสมควรเหมือนกัน แต่ว่ามีน้อยมาก ภิกษุที่จะ ภิกษุในพุทธศาสนาเราที่จะไปอยู่ ในป่าลึกเสียโดยไม่ต้องติดต่อกับโลกอีกต่อไปนี่ก็มีเหมือนกัน แต่ก็จะอยู่กันอย่างไรนั้นไม่ได้มีรายละเอียดเขียนไว้ แต่รวมความแล้วก็ไม่ได้บิณฑบาตแน่ ทีนี้พวกสัญญาสีนี่ไม่ไม่ได้ไปอยู่ป่าลึก หรือว่าจะเป็นวรรณประหลัดอยู่ป่าลึกเป็นการฝึกหัดเป็นอะไรเป็นที่พอใจแล้วก็มาอยู่ติดต่อกับประชาชน คือบางทีก็ไม่ได้ไปอยู่ป่าลึกไปตั้งแต่แรกอยู่อย่างติดต่อกับประชาชน จนสำเร็จการศึกษาการปฏิบัติแล้วก็ติดต่อสั่งสอนอยู่กับประชาชน นั้นภิกษุในพุทธศาสนาเรานี่ก็เรียกได้ว่าเป็นพวกสัญญาสี อย่างพระพุทธเจ้านี่ท่านก็เป็นสัญญาสีนักบวชประเภทสัญญาสี นี่ก็ ก็แล้วแต่เหตุผลเหมือนกัน บาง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 รูป จะกลับไปกลับมาอยู่อย่างวรรณประหลัดบ้างอยู่อย่างสัญญาสีบ้าง เพราะมันมีมากมายหลายนิกายหลายชนิดนะ แต่ขอให้สังเกตดูว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตามนะ มันมีเคล็ดลับอยู่ตรงที่ว่าการเป็นอยู่ของเขานั้นจะเหมาะ สมสะดวกที่สุด สำหรับการพัฒนาจิตใจ ที่เราเรียกว่าภาวนา คำนั้นน่ะแปลว่า ทำให้เจริญขึ้นมา ก็คือคำว่าพัฒนาคำเดียวกัน อยู่อย่าง ให้เหมาะสม สะดวกที่สุด แก่การพัฒนาจิตใจในระยะแรก นี่พอได้ ผลได้ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้มีจิตใจสูงสุดสงบสุขแล้ว บางพวกไม่ออกมาสู่มนุษย์ อยู่เสีย ในป่าจนตลอดชีวิต แต่นักบวช โดยมากก็ ออกมา สู่โลกมนุษย์เพื่อทำประโยชน์ คือสั่งสอน ที่เราก็จับใจความสำคัญที่สุดได้ว่าเป็นอยู่ให้สะดวกแก่การพัฒนาจิตใจ นะพวกคุณจะบวชเดี๋ยวนี้เวลานี้ที่นี่สมัยนี้ก็ ต้องเอาความหมายนั่นแหละไว้ให้ได้ คือให้มีการเป็นอยู่ที่สะดวกที่สุด แก่การพัฒนาจิตใจ อย่างได้ที่อย่างที่ได้พูดมาแล้วในวันก่อนๆว่าขอให้เสียสละเถอะ เล่นหัวสนุกสนานอร่อยอร่อยทำนองนี้ ขอให้เสียสละเถอะ ง่ายมันจะยากบ้างก็ขอให้อดทน เพราะเรามันเคยชินแต่เล่นหัวสนุกสนานสะดวกสบาย พอถึงเวลาที่ต้องละมันก็ลำบาก แต่ว่านั่นคือตัวพรหมจรรย์ พยายาม ต่อสู้ แล้วก็ด้วยอำนาจของศรัทธา และปัญญา เรามีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอุดมคติของการบวชมันก็เกิดกำลังใจที่จะต่อสู้ แล้วเราก็พอจะมีปัญญาอยู่ เราก็ต่อสู้ได้ ก็ให้ให้หาอุบายต่อสู้